สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ กับผมวุฒิเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่องนะครับ ผมวุฒิรถครอบครัวมือสองนั่นเอง และวันนี้ครับอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ เราอยู่ในบรรยากาศของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ มินบุรีกรุงเทพ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ ซึ่งใครมองหารถรุ่นอื่น ๆ หรือว่ารถครอบครัวเนี่ยนะครับเลี้ยวมาหาเราเนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าจะจบนะครับ เพราะว่ารถมีให้เลือกเยอะกันเนี่ยประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คันเลยนะครับ แล้ววันนี้ที่ผมเอามาขายให้กับลูกค้าทุกคนที่กำลังดูอยู่คันนี้ก็คือ Fortuner สองจุดแปด V ปี สองพันสิบแปด นะครับ และคันนี้คุณผู้ชมฮะรถมือเดียวเช่นเดิม เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กลมๆเท่านั้นเองนะครับ กับราคาตั้งขายเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกใหม่รุ่นนี้นะประมาณเกือบเกือบล้านหกเลยนะครับ ซึ่งวันนี้บวกลบคูณหารแล้วเนี่ยราคาเนี่ยหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเจ้า Fortuner คันนี้เดี๋ยวผมอนุญาตนะคุณผู้ชมให้ดูป้ายสคบเลย นะครับ ขายตามป้ายสคบทุกอย่างทั้งหมดไม่มีบวกเพิ่มนะครับลดราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถ้าเราบวกลบคูณหารแล้วนะครับ คันนี้นะครับถ้าเราฟรีดาวน์จะผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ตกค่างวดเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กับอีกหลักร้อยประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ ตลอดอายุสัญญาในเรทฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตที่ดี อาทิเช่นนะครับ ผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับ ผ่อนมาเกินปี และผ่อนดีผ่อนตรงไม่เคยล่าช้า และยังอยู่ในกลุ่มนะครับข้าราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจนะครับ ก็จะได้เรทดอกเบี้ยพิเศษที่ สองจุดสามเก้า ด้วยนะนี่นะครับเนี่ยเนี่ยนะคุณผู้ชม แล้วก็เนี่ยขนาดเราถ่ายทำก็จะมีทีมงานมาดูเรานะ ดูรถเข้าใหม่คันนี้เพิ่งเข้าใหม่จริงๆนะเซลล์ก็เริ่มดูกันแล้วเนาะก็หากใครสนใจก็จองก่อนได้ก่อนเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาไล่เรียงรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่ามีรายละเอียดตรงไหนน่าสนใจกันบ้างกับตัวอ่า Fortuner สองจุดแปด V คันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางป้ายสคบอ่าฝากถือหน่อยครับ
ได้ครับผม
อ่าโอเค เดี๋ยวมารีวิวคันนี้กันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับคุณผู้ชม นะตัวโฉมหน้าตาแบบนี้เลย ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ย้ำก่อนนะ ไม่ใช่หลอดที่เป็นซีนอนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เรียบร้อย ฉะนั้นแล้วนะคัตออฟเนี่ยจะเป็นสีขาวคมๆตัดด้วยสีฟ้าเลยนะครับ ตามสไตล์ bi-beam แอล อี ดี เดิมแท้นะครับ หน้าเลนใสปิ๊งนะครับ เดี๋ยวผมถอยให้เปรียบเทียบกันแบบนี้ เห็นไหมคุณผู้ชมนะครับ หน้าเลนใสเหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็รวมถึงด้านล่างนะครับ พวกไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับ ก็มีมาที่เป็นลักษณะรูปแบบที่เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นแล้วคันนี้นะครับ ตอนเปิดไฟกลางคืนเนี่ยนะฮะ แสงนะครับจะเป็นสีขาวทั้งหมดจะไม่เป็นสีอ่า warm white เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ รายละเอียดด้านหน้านะครับ รถนะครับ มือเดียวใช้งานมาก็ค่อนข้างน้อยนะครับ คันนี้ตั้งแต่มาเนี่ยผมเห็นตั้งแต่แรกรับเลยนะ พวกริ้วรอยนะครับสะเก็ดหินด้านหน้าเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วรถคันนี้ไม่ค่อยวิ่งในเขตต่างจังหวัดหรือว่า เส้นทางที่มีหินหรือลูกรังเยอะนะครับคันนั้นจะคันนี้จะไม่มีเลยนะฮะส่วนใหญ่ตั้งแต่มาเนี่ยสวยอันนี้ผมมีรูปนะครับตอน before ตอนที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ตอนที่หลังปรับสภาพเสร็จจะมีให้ดูทุกสิ่งอย่างทั้งหมดนะครับย้ำมันก่อนนะที่บริษัทผมนะครับจะเป็นการ ขายรถแบบสภาพพร้อมใช้เราไม่ได้ขายแบบสภาพยังไงก็ได้อาทิเช่นหมายความว่าอย่างไรหนึ่งครับคุณผู้ชมปกติรถบางที่หรือว่าอาจจะแหล่งอื่นๆเนี่ยได้มาสภาพแบบไหนอาจจะแค่ขัดสปาเล็กน้อยแล้วก็ให้ลูกค้านะครับแต่ทางเรานะทางบริษัทเพชรยนต์นะครับรวมถึงผมวุฒิเพชรยนต์เนี่ยนะครับไม่เคยปล่อยให้ลูกค้าไปสภาพแบบนั้นนะครับมาถึงผมเก็บงานเก็บรายละเอียดขัดเคลือบสีตรงไหนไม่สวยสั่งเก็บยางก่อนส่งมอบดูเลยฮะสเปคแบบนี้ยางแบบนี้ปีไหนใส่ปีอะไรมานะครับดอกยางลึกไหมแก้มยางแข็งหรือยางนู่นนี่นั่นจับเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับซึ่งลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะซื้อรถกับทางบริษัทแล้วก็ซื้อกับทางผมเนี่ยผมเช็คแล้วเช็คอีกก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับรับประกัน warranty นะครับใครมี ช่องทางของทางบริษัทติดตามในเพจ Facebook จะเห็นผมอยู่เป็นประจำนะครับกับที่ลูกค้ารีวิวผมมานะฮะวันนี้ก็พามาให้ดูรถ Fortuner กันสักนิดนึงนะครับหลังจากที่ผมทำขายรถหลายรุ่นเลยเนาะคุณผู้ชมนะประมาณนั้นอ้าวโอเคมาดูรายละเอียดตัวรถต่อนะเมื่อกี้ออกทะเลไปล้อแม็กแน่นอนครับหกรูตามสไตล์ของรถ Fortuner นะครับ เป็นแม็กเดิมแท้นะครับจากตัวป้ายแดงมาเลยนะครับเป็นแม็กสีเทาปัดหน้าเงานะครับที่ผมมาให้ดูแบบนี้คืออะไรอยากจะให้ลูกค้าลองดูว่ามันไม่มีริ้วรอยนะครับตัวรอยเบียดฟุตบาทเนี่ยไม่มีเลยนะครับรายละเอียดเดิมสวยหมดทั้งคันนะครับแล้วก็บอดี้ตัวรถนะครับสีเดียวโทนเดียวทั้งคันนะครับขออนุญาตนะเดินถอยออกมาให้เห็นทรงรถนิดนึงนะครับทรงจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัวท้ายรถเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกตัด slope ลงนะครับเหมือนตัว MU-X นะครับอันนี้ก็มันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอยู่ที่คนว่าชอบรุ่นไหนแบบไหนแบรนด์ไหนนะครับฉะนั้นแล้วใครหารถครอบครัวติดตามไว้เลยนะผมมีขายทุกรุ่นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมขายได้หมดนะบอกคอนเซปต์มาว่าพี่อยากได้รถประมาณไหนแบบไหนนะครับประมาณนี้นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ที่จับประตูเนี่ยเป็นโครเมียมเรียบร้อย ขออนุญาตนะให้ดูด้านในนิดนึงนะครับด้านในจะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลลักษณะแบบนี้ นะครับมีลำโพง tweeter หรือว่าเสียงแหลมติดมาตรงเสา A เรียบร้อยนะครับน็อตไม่ถอด ไม่ขยับ นะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกัน นะครับไม่มีถอดไม่มีขยับ นะครับรถเราเกรด A ทุกคันรับประกัน warranty ให้เลยนะครับส่วนโซนด้านในนะครับถ้ามองมาจากมุมผู้โดยสารด้านหน้าจะเห็นได้เลยว่าปีกเบาะไม่มีช้ำครับและได้เป็นเบาะไฟฟ้าเบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับด้านในนี่สวยเลยโฉบเฉี่ยว นะครับไม่มีริ้วรอยรายละเอียดต่างๆค่อนข้างเดิมเป๊ะมากๆนะครับหลังคงหลังคาสะอาดเดี๋ยวเรามาว่ากันที่ออปชั่นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอให้ดูบอดี้กันก่อน ให้ดูตามจุดเชื่อมโยงต่างๆกันก่อนนะครับแผงประตูด้านหลังนะครับสวยงาม นะครับดำตัดน้ำตาลนะครับลำโพงหลังมีมาเป็นเสียงกลางเรียบร้อยไฟส่องเท้ามีมาเรียบร้อยใช้งานติดปกติทุกดวงอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวล้อของตัว Fortuner เนี่ยนะครับเขาระบบเรื่องของความปลอดภัยเขาจะได้มาเป็นตัวดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ บี เอส เนี่ยมีให้ครบๆแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง นะครับ ส่วนตัวด้านท้าย นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับตัว สองจุดแปด นะครับแล้วก็ไฟธงไฟท้ายเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่าไม่มีเหลือขุ่นแตกร้าวเลย นะครับรายละเอียดค่อนข้างเป๊ะลักษณะประมาณนี้ นะครับแล้วก็เปิดฝาหลังนี่ง่ายๆฮะมันจะมีสวิตช์ที่เป็นไฟฟ้าตรงนี้อยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วกดเลยนะครับเสียงดังตี๊ดนึกถอยหลังได้เลย มันจะเปิดให้เราแบบไฟฟ้าแบบนี้ครับ นะ ประมาณนี้นะครับส่วนพื้นที่ใช้สอยข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะถูกพับเบาะแถวหลังเนี่ยเป็นลักษณะแขวนแบบนี้ จะเป็น feel เหมือนกับตัวรถตู้นะครับที่สามารถแถวหลังจะพับได้แบบนี้ อ่าลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยตรงนี้นะครับแล้วก็แถวกลางนี่ก็สามารถพับเพิ่มเติมขึ้นไปได้นะครับแล้วก็โครงสร้างหลังฮะรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีถอด นะครับตามจุดต่างๆเนี่ยเดิมทุกอย่างทั้งหมดแน่นอนนะครับสปอตเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆนะครับเป๊ะหมด แล้วก็ช่วงล่างครับมุดให้ดูหน่อย นี่เลย นะครับปีกนกช็อคอัพต่างๆคานต่างๆสะอาดสะอ้านนะครับผม นี่นะปลายท่อนะครับไม่มีคราบสนิมยางอะไหล่อยู่ครบสมบูรณ์ นะครับปิดฝาหลังก็ง่ายๆฮะ จึ๊บ จบเลยนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าทุกอย่างทั้งหมด นะครับประมาณนี้ นะครับส่วนตัวด้านขวาตัวรถครับคุณผู้ชม นี่เลย นะฮะ ด้านขวาตัวรถนะครับก็ จะเป็นโครงสร้างเดิมๆนะครับสีลูกค้าครับ ไล่เฉดดูได้เลยนะครับโทนเดียวกันทั้งคันอย่างแน่นอน ลักษณะประมาณนี้ ขออนุญาตนะคุณผู้ชมถอยห่างให้ดูทรงรถนิดนึง นะครับค่อนข้างใหญ่แล้วก็กว้างมากๆนะครับเหมาะนะครับกับรถเจ็ดที่นั่งนะครับมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดล้อฝั่งนี้กัน ล้อฝั่งนี้ก็ไม่มีริ้วรอยการเบียด นะครับข้างหน้าก็เช่นเดียวกัน นะครับประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ต่อมานะครับด้านในภายใน นะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะ นี่เลย นะเป็นเบาะสีออกดำเหลือบๆแบบนี้ นะครับเป็นของเดิมโรงงานนะคุณผู้ชมย้ำก่อนนะและหนังเนี่ยดูฮะสภาพถ้ารถใช้งานมาเยอะไม่เยอะนะครับดูได้เลยนะครับพวกปีกเบาะเนี่ย ต้องช้ำต้องชำรุดนะครับต้องมีการรอยย่นของหนังถ้าเกิดการใช้งานมามากๆนะครับแต่นี่บอกเลยว่าเนียนมากๆนะตะคงตะเข็บที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยจะมีที่ชาร์จนะครับ ยู เอส บี เนาะแล้วก็เป็นตัว power outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มาพร้อมกับตัวไฟบ้าน นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับมาในกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วนะครับเราจะหาเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยมาใช้เนี่ยนะครับควรดูกำลังไฟฟ้านิดนึงนะครับอย่าให้เกิน นะครับหนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็ด้านใน นะครับด้านในก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับตัว น็อตนะที่มันไม่ถอดไม่ขยับเลยนะครับสติ๊กเกอร์แรงดันลมยางต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับข้างหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะรถเราจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเกรด A โดยที่รถเนี่ยน็อตเนิร์ดไม่มีขยับสักจุด นี่ครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับสูงต่ำขึ้นลงใช้งานได้ปกติทุกอย่างทั้งหมด นะครับได้ทุกฟังก์ชันและก็สภาพเนี่ยดีแน่นอนนะครับส่วนพวงมาลัย multifunction ครับมาพร้อมกับตัว Cruise Control เป็นที่เรียบร้อยด้านล่าง นะครับเดินทางไกลเนี่ยปล่อยเท้าได้เลยนะครับ นะก็ถือว่าสะดวกสบายเนาะกับรถที่แบบเนี้ยเอาง่ายๆนะคนที่เล่นรถพวก Fortuner เล่นพวกรถครอบครัวขนาดใหญ่แบบเนี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะเป็นรถเป็นรถคนที่แบบว่าใช้งานเดินทางไกลอยู่แล้วนะครับสายเที่ยวสายแคมปิ้งขึ้นเหนือล่องใต้รถครอบครัวไปกันไกลๆยาวๆนะครับเล่นแบบนี้หายห่วงและได้เครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะครับครบๆมาสตาร์ทเครื่องกันสักหน่อยดีกว่านะครับเหยียบเบรกกดเลย สตาร์ทติดง่ายๆครับลักษณะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน อ่ะปิดประตูละ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองไมล์เดิมไมล์แท้ติดรถมาเลยนะครับแล้วตัว สองจุดแปด เนี่ยจะได้ตัว Adapt ไอ้นี่ด้วยนะเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับ ขึ้นเหนือร่องใต้สบายนะครับอยากจะ change เกียร์เล่นได้หมด นะครับใช้งานง่ายคุณผู้ชมนะครับอยากจะใช้อยากจะใช้เกียร์ Paddle Shift คุณก็แค่ใส่เกียร์ลงมาปกติใส่ D ใช่ไหมก็ตกมาฝั่ง S นะครับแล้วก็ change เกียร์เล่นตามโค้งนี้ได้เลยนะใช้งานติดปกตินะ ดูหน้าปัดได้นะผมกดคลิกเนี่ย นะก็จะมีการเปลี่ยนเกียร์ตาม ตามมือที่ผมได้กดไปนะครับหก speed ประมาณนี้นะครับพอเลิกใช้เราก็กลับมาใส่ฝั่ง D แล้วก็ตบขึ้นก็ได้นะครับปกติกล้องหลังก็ใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างทั้งหมดครับอันนี้คือข้อดีนะครับจอเดิมแท้โตโยต้าเลยนะ นะครับเนวินะครับวิทยุบลูทูธครบใช้งานปกตินะครับระบบแอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอล auto นะครับคิดไม่ออกกด auto ปึ้งเดียวจบครับมันจะควบคุมอุณหภูมินะครับให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับประมาณนี้นะครับส่วนแผงตรงกลางนะครับสวยงาม นะครับโหมด Eco Mode Power Mode Traction Control Auto Start Stop มีมาครบถ้วนสมบูรณ์เป็นลักษณะแบบไฟฟ้าและดูเกข้างหน้านิดนึงฮะ แฟ้มต่างๆโอ้โหมีเป็นเล่มๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับอ่ะเราดูส่วนสำคัญกันก่อนนะครับสำเนาเล่ม นี่นะ นี่ครับสำเนาเล่มนะครับรถมือเดียวนะครับอ่ะดูสำเนากันก่อน เลขถังเลขเครื่องตรวจสอบตรวจเช็คได้นะครับ นะแล้วก็ อ่าผู้ครอบครองนะครับก็บริษัทตรงนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ นะอ่านเอาแล้วกันนะคุณผู้ชมผมขออนุญาตไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ นะครับหน้าสิบหกครบถ้วนนะครับแล้วก็หน้าสิบแปดชัดเจน นะครับลงทุกอย่างรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์นะครับซึ่งรถใช้ในบริษัทแบบนี้คุณผู้ชมหายห่วงได้เลยว่า มันมันเข้าศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นโลครับ เนาะก็มีการ maintenance อยู่ตลอดนะครับทุกหมื่นโลนะหมื่นกิโลปุ๊บเข้าศูนย์เข้าศูนย์นะและศูนย์ก็รู้กันอยู่ว่ามันไม่ซ่อมมันเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่ให้เลยนะครับแบบนี้ต่อมาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าห้องเครื่องเนี่ย จะสวยขนาดไหนนะครับกับรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แสนนิดๆนะครับไปดูพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นนะผมไม่ดับเครื่องยนต์เปิดแอร์ปกตินะครับแล้วก็ ปรับเลนส์กล้องเป็นเลนส์วายนิดนึงนะให้ดูกันแบบสดๆเลย อึ๊บ โอเค เครื่องยนต์ฝากระโปรงนะครับเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขออนุญาตไม่เอาคานตั้งนะเพราะว่าผมถ่ายทำคนเดียวแล้วก็ไม่อยากหยุดคลิปด้วยอยากจะให้ดูแบบสดๆแบบนี้ครับ น็อตฝากระโปรง นะครับน็อตฝากระโปรงไม่ถอดไม่ขยับเลยคานด้านข้างซ้ายขวารายละเอียดต่างๆครบถ้วนครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นเพจฝั่งนู้นกันเดี๋ยวขออภัยนะคุณผู้ชมอึ๊บ อ่ะนี่เลย นะครับ แผ่นเพจต่างๆมกสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบตาไก่ไม่มีแกะนะครับอาจจะถ่ายทำลำบากนิดนึงนะแต่ว่าจุดประสงค์ของผมก็คือไม่อยากให้ไม่อยากดับคลิปอยากให้ดูแบบสดๆเรียวๆเลยเหมือนที่มาดูรถด้วยตัวคุณพี่เองนะครับลักษณะจุดประสงค์ผมประมาณนี้นะครับส่วนเครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับก็แรงม้าก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงม้านะครับก็ถือว่าเพียงพอนะครับกับรถขนาดใหญ่แล้วก็ขึ้นเหนือล่องใต้สบายแบบนี้นะครับหากท่านใดสนใจนะครับกับตัว Fortuner คันนี้อยู่ง่ายๆครับติดต่อสอบถามหาผมเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือกันก่อนได้นะครับปรึกษาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับสะดวกรับสายตลอดสะดวกตอบแชทตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงทักมาได้เลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นรถครอบครัวรุ่นไหนคันถัดไปฝากทุกคนกดติดตามไว้ให้ผมได้เลยนะครับถ้าชอบการดูรถแบบง่ายๆบ้านๆแล้วก็ สดๆเรียวๆแบบนี้ ซับสไครบ์ไว้นะครับไปแล้ววันนี้ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ